แอมทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ โอ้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 มาแรง
เบียร์ ตอนนี้เขาบอกมันกระเด้งได้แล้วจ้า
โอ้
มันกระเด้งนะยัง
ตัวแรงท่าปลานะครับผม นี่ เวียบันเทิงครับผม ตัวแรงท่าปลา ตอนนี้ขับเวฟอยู่นะครับผม ตอนนี้เอ้ยไม่ได้ยังขับไม่เป็นฮะ ขาไม่ถึง นี่ครับมาดู คุณนายครับกำลังทำอะไรเนี่ย เอาข้าวโพดขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
แรงงานกรรมกร
ไม่อันเนี้ยคืออะไร
กรรมการ
เนี่ย
ข้าวโพด
ไม่อันเนี้ย รถอะไร มาเขาเรียกรถอะไร
เข็น รถดำ
รถดำ
บลู
เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าจะติดต่อกับคนรูปหล่อก็คนนี้เลยนะครับผม
ไป
ตัวแรงแห่งท่าปลานะฮะ ทรงผมก็รู้แล้ว